มาพี่น้อง เก็บเห็ดกับยายตุ้มนะ เห็ดปลวกออก ปลายฝนต้นหนาวนะคะ สิบสามตุลาจ้ะพี่น้อง หนึ่งดอก สองดอก สาม สี่ ห้า หก เจ็ดดอกจะจุ่มนี้ เจ็ดดอกนะคะ เอาลงกระตา แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ พอดีค่ะพี่น้อง สองจุ่มยี่สิบดอก ดอกพื้นล่นเนาะ อันนี้เนาะ ดอกพื้นล่น มานานะพี่น้อง มาเลาะนา มาดู ข้าวเขียวแล้วเนาะ ข้าวโยนไว้ ทำนาโยนมาเจ็ดแปดปีเลยเด้อพี่น้องเด้อ ไม่ได้ดำโยนเอาค่ะ มันก็งามนะคะ นาโยนไม่ต้องเจ็บหลังเจ็บเอว เพาะกล้าเพิ่นก็ง่ายง่ายค่ะพี่น้อง ใกล้สิได้เกี่ยวแล้วล่ะ ใกล้สิออกรวงแล้วแหละ ยามเพิ่นสุกอะเอารถมาเกี่ยวแล้วก็สีเลยค่ะ สะดวกดีนะคะ มาเจอเห็ดปวกออก โอ้ย ดีใจหลายออกหิมห้วยค่ะพี่น้อง จุ่มนี้บ่หนึ่ง เออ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  กล้องก็ได้เนาะ จุ่มนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบดอกพอดีค่ะพี่น้องจุ่มนี่ ฝนบ่ตกแล้วก็บานจังใดก็งามค่ะพี่น้องบ่เปื่อย เจอเพื่อนตอนจากบานบานแล้ว แต่ว่ามันก็งามอยู่นะคะ โอ้ ตัวนี้รุดนะ ไว้เป็นสปอร์ซะตัวใดแก่ลาแล้วก็ได้